เพราะว่าอันนี้มันก็น้ำหนักเบาไม่เหมือนค้อนนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้มันก็แล้วแต่คันนี่อันนี้ก็เสียเห็นไหม ที่เปิดเนี่ยก็เปิดไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้เด็กเปิดเล่นได้แล้วนะ ตัวนี้ก็เสีย เนี่ยเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองมาทุบกระจกตัวนี้ดูครับว่ามันเป็นกระจกนิรภัยไหม ก็เบาๆ แรงๆ ได้ขายเป็นคันมั้งเนี่ยไม่ขายแล้ววะ ไม่ขายเป็นคันหรอกนะฮะลองทุบเลยรถ จะขายเป็นคันอยู่แล้วแต่มันมันน่าน่าจะขายเป็นคันไม่ได้หรอกครับคันนี้มันเก่าแล้วนะฮะ เครื่องมันก็ มีปัญหาน่าจะได้ไปตัดนะครับ เป็นรถแอร์ นี่ฮะ ขนาดทุบแรงๆนะ อันนี้ เป็นแตก แตกแต่ไม่ใช่นิรภัยนะรถรุ่นบัสรุ่นเก่าเนี่ยฮะนี่ เนี่ย เป็นเศษเป็นสองชั้นด้วยมั้งนี่ เนี่ยโอ้โหทุบนี่ต้องทุบ ยาวเลยนะนี่แล้วอันนี้มันเป็นซิลิโคนนะครับนี่ไม่ใช่ลูกยางนี่เหนียว นะ ทุบทุบแตกหมดแล้วก็ถีบลงไปนะ อันนี้ก็โอ้โหผมว่าน่าจะ ยากเหมือนกันนะถ้าทุบนี่ตัวนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ไม่ได้ด้วยบางอัน ฮะแต่รถโอ้เปิดได้อยู่ครับยกขึ้น โอ้โห นี่ฮะ เปิดได้อยู่ครับ